อาเธอร์เพนริดชายวัย หกสิบห้า ปีอดีตครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในเมืองเล็กๆ ริมชายฝั่งคอร์นวอลเขาเกษียณตัวเองจากโลกภายนอก หลังจากการจากไปของภรรยาความเหงาแทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของชีวิตกิจกรรมเดียวที่เขาโปรดปรานคือการแช่น้ำร้อนที่สปาท้องถิ่น The Coney Serenity ด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่าน้ำแร่จะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและความเหนื่อยล้าที่กัดกินร่างกายชราภาพของเขา ร่างสูงผอมบางเส้นผมสีเทาแซมขาวริ้วรอยลึกสลักอยู่บนใบหน้าบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปมักสวมเสื้อสเวตเตอร์เก่าๆและกางเกงผ้าเนื้อหยาบเขาเดินอย่างเชื่องช้าหลังค่อมเล็กน้อยสะท้อนความหนักอึ้งของความโดดเดี่ยวในใจทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังราวกับกลัวว่าร่างกายจะทรยศเขาได้ทุกเมื่ออาเธอร์รู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเงาจางๆของอดีตเป็นคนที่โลกลืมเลือน เขาจมอยู่กับความคิดถึงวันวานอันรุ่งโรจน์เอเลนอร์ฮิกกินในวัย หกสิบเอ็ด ปีพนักงานผู้ร่าเริงและมองโลกในแง่ดีของสปา The Coney Serenity สังเกตเห็นชายชราผู้เงียบขรึมที่มาเยือนสปาเป็นประจำเธอเห็นความเศร้าในดวงตาของเขาความโดดเดี่ยวที่แผ่ออกมาจากร่างนั้นเธอเองก็ผ่านประสบการณ์การหย่าร้างมาเช่นกันเข้าใจดีถึงความเจ็บปวดของการอยู่คนเดียวผมสีน้ำตาลหยักศกของเธอมักถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อย เผยให้เห็นใบหน้ากลมอิ่มประดับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเป็นประกายสดใสรูปร่างท้วมเล็กน้อยแต่กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วเอเลนอร์เป็นที่รักของลูกค้าทุกคนด้วยนิสัยที่เป็นมิตรและเอาใจใส่เธอแตกต่างจากอาเธอร์อย่างสิ้นเชิงเธอคือแสงสว่างในขณะที่เขาคือเงาเธอคือความมีชีวิตชีวาในขณะที่เขาคือความเงียบงันแต่ลึกๆแล้วพวกเขามีบางอย่างที่เหมือนกัน นั่นคือความโหยหาใครสักคนที่จะมาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจ ฟิโอนาเพื่อนสนิท และเพื่อนร่วมงานของเอเลนอร์ที่แผนกต้อนรับมักจะคอยสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าเธอเห็นความอ่อนโยนในตัวเอเลนอร์และความเงียบเหงาในตัวอาเธอร์ฟิโอนาในวัย ห้าสิบห้า ปีเป็นคนช่างพูดช่างสังเกตและชอบจับคู่เธอมักจะกระตุ้นให้เอเลนอร์ลองพูดคุยกับอาเธอร์เขาดูเป็นคนดีนะเอเลนอร์ ฉันว่าเธอควรลองชวนเขาคุยดูเผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น ฟิโอนาพูดพลางยิ้มอย่างมีเลสไนฉันไม่แน่ใจหรอกฟิโอนาเขาดูห่างเหินเอเลนอร์ตอบอย่างลังเลแม้ในใจจะเห็นด้วยกับเพื่อนก็ตามเขาอาจจะชอบอยู่คนเดียวก็ได้ฉันไม่อยากจะรบกวนเขาเธอมักจะกังวลเรื่องคนอื่นเสมอไม่ลองไม่รู้นะฟิโอนาคะยั้นคะยอเธอไม่มีอะไรจะเสียสักหน่อยอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนใหม่เอเลนอร์ถอนหายใจเธอมองไปที่อาเธอร์ซึ่งกำลังเดินออกจากสปาแผ่นหลังของเขาดูโดดเดี่ยวเหลือเกิน เธอตัดสินใจแล้วเธอจะลองเสี่ยงดูวันต่อมาเอเลนอร์รวบรวมความกล้าขณะที่อาเธอร์กำลังจะออกจากสปาหลังจากการแช่น้ำเธอเอ่ยทักเขาด้วยน้ำเสียงสดใสสวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีนะคะเหมาะกับการเดินเล่นริมทะเลจริงๆ อาเธอร์สะดุ้งเล็กน้อยเขาหันมามองเธอด้วยความประหลาดใจเออครับเขาตอบเสียงเบารู้สึกประหม่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานฉันชื่อเอเลนอร์ค่ะทำงานอยู่ที่นี่เธอแนะนำตัวพร้อมยื่นมือไปข้างหน้า อาเธอร์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือไปจับสัมผัสอันอบอุ่นนั้นส่งผ่านความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี อาเธอร์ครับ เขาแนะนำตัวสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในมือของเธอและความอบอุ่นในหัวใจ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเอเลนอร์ น้ำเสียงของอาเธอร์ยังคงแผ่วเบาแต่แววตาเริ่มมีประกายขึ้นมาบ้าง เรียกเอเลนอร์เฉยๆก็ได้ค่ะ เธอบอกพร้อมรอยยิ้ม คุณมาที่นี่บ่อยไหมคะ ครับเกือบทุกวัน เขาตอบ น้ำร้อนช่วยบรรเทาอาการปวดข้อของผมนะครับ ดีจังเลยค่ะ เอเลนอร์ตอบ ฉันเองก็ชอบแช่น้ำร้อนเหมือนกัน มันช่วยให้ผ่อนคลายดี บทสนทนาสั้นๆ เริ่มต้นขึ้น พวกเขายืนคุยกันอยู่ตรงทางเข้าสปา เอเลนอร์ถามไถ่เกี่ยวกับชีวิตของอาเธอร์ เขาเล่าเรื่องราวในอดีตอย่างระมัดระวังทีละน้อยเกี่ยวกับชีวิตการเป็นครู ความรักในประวัติศาสตร์การสูญเสียภรรยาและความเหงาที่กัดกินหัวใจเอเลนอร์รับฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ขัดจังหวะเธอสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนและความฉลาดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเงียบขรึมของเขาขณะที่อาเธอร์เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นเขาก็เริ่มถามคำถามเกี่ยวกับตัวเธอเอเลนอร์เล่าเรื่องราวของอาเธอร์ให้เขาฟังบ้างเรื่องราวชีวิตในเมืองเล็กๆการทำงานที่สปาลูกๆที่เติบโตและแยกย้ายไปมีครอบครัวการหย่าร้างที่ทิ้งบาดแผลไว้ในใจแต่เธอก็ยังคงมองโลกในแง่ดีและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ การสนทนาสั้นๆครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ อันงดงามทุกครั้งที่อาเธอร์มาที่สปาเอเลนอร์จะหาโอกาสพูดคุยกับเขาเสมอพวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวความคิดและความรู้สึกค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาเธอร์พบว่าตัวเองตั้งตารอที่จะได้พบเอเลนอร์รอยยิ้มของเธอดูสดใสยิ่งกว่าแสงแดดในยามเช้าเสียงหัวเราะของเธอไพเราะยิ่งกว่าเสียงดนตรีใดๆเขาเริ่มเปิดใจให้เธอมากขึ้นเล่าเรื่องราวตลกๆในวัยเด็กความหลงใหล ในประวัติศาสตร์และความฝันที่ยังไม่เคยบอกใครเอเลนอร์เองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเขาความฉลาดและความอ่อนโยนของเขาทำให้เธอประทับใจเขาเป็นผู้ฟังที่ดีและมักจะให้คำแนะนำที่ชาญฉลาดเธอรู้สึกว่าเขามองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอไม่ใช่แค่เปลือกนอกแต่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมองโลกในแง่ดีและพร้อมที่จะรักอีกครั้ง คุณรู้ไหมอาเธอร์พูดวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งจิบชาอยู่ในห้องพักผ่อนของสปาผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วรู้สึกแบบไหนเหรอคะเอเลนอร์ถามดวงตาเป็นประกายรู้สึกมีชีวิตชีวาเขาตอบขอบคุณคุณนะเอเลนอร์เอเลนอร์ยิ้มฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะอาเธอร์เธอบอกฉันมีความสุขมากที่ได้รู้จักคุณความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของทั้งสองคนความเงียบงันระหว่างพวกเขาไม่ได้อึดอัด แต่กลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจพวกเขานั่งอยู่ด้วยกันเงียบๆดื่มด่ำ กับความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างกันความรู้สึกที่ทั้งสองคนคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีกแล้วความรู้สึกของการได้เป็นที่รักความรู้สึกของการได้รักใครสักคนความรู้สึกของการได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในบั้นปลายของชีวิตฟิโอน่ามองดูทั้งสองคนจากเคาน์เตอร์เธออมยิ้มเธอรู้ว่าเธอคิดถูก อาเธอร์และเอเลนอร์เกิดมาเพื่อกันและกันวันหนึ่งฟิโอน่าตัดสินใจที่จะเร่งกระบวนการเธอบอกเอเลนอร์ว่า ทำไมเธอไม่ลองชวนเขาไปเดินเล่นริมทะเลดูละบรรยากาศโรแมนติกจะตายเอเลนอร์ลังเลฉันไม่แน่ใจเขาอาจจะไม่อยากลองดูเถอะน่าฟิโอน่ายุกเชื่อฉันสิในที่สุดเอเลนอร์ก็ตกลงวันรุ่งขึ้นหลังจากที่อาเธอร์แช่น้ำเสร็จเธอก็เอ่ยชวนเขาอาเธอร์วันนี้อากาศดีคุณอยากไปเดินเล่นริมทะเลกับฉันไหมคะ อาเธอร์ชะงักเขาหันมามองเอเลนอร์ด้วยความประหลาดใจในแววตาของเขามีประกายแห่งความลังเลแต่แล้วเขาก็ตอบได้สิทำไมจะไม่ล่ะรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเขาเอเลนอร์ยิ้มกว้างงอเธอรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกนี่จะเป็นการออกไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกของพวกเขานอกเหนือจากบริเวณสปาทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปตามชายหาดสายลมอ่อนๆพัดผ่านเส้นผมของพวกเขา แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมากระทบกับผืนทรายเสียงคลื่นซัดสาดชายฝั่งเป็นจังหวะสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและโรแมนติกพวกเขาคุยกันเรื่องสัพเพเหระหัวเราะและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามอาเธอร์รู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขารู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งความกังวลและความเหงาที่เคยเกาะกุมหัวใจค่อยๆจางหายไปถูกแทนที่ด้วยความสุขและความอบอุ่น ขณะที่พวกเขาเดินเล่นอาเธอร์สังเกตเห็นร้านน้ำชาเล็กๆน่ารักตั้งอยู่ริมชายหาด เราแวะพักที่นั่นสักหน่อยไหม เขาถามฉันอยากเลี้ยงน้ำชาคุณยินดีเลยค่ะเอเลนาตอบทั้งสองเดินเข้าไปในร้านบรรยากาศภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของชาและขนมอบโต๊ะไม้เล็กๆประดับด้วยผ้าปูโต๊ะลายดอกไม้แจกันดอกไม้สดวางอยู่บนโต๊ะแต่ละตัวสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง พวกเขานั่งลงที่โต๊ะริมหน้าต่างมองเห็นวิวทะเลอาเธอร์สั่งชาเออร์เกรย์ส่วนเอเลนอร์สั่งชาคาโมไมล์พร้อมสโคนร้อนๆและแยมโฮมเมดที่นี่น่ารักจังเลยนะคะเอเลนอร์พูดฉันชอบบรรยากาศแบบนี้จัง มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายผมก็เหมือนกันอาเธอร์ตอบผมไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกแบบนี้สักเท่าไหร่ ทำไมล่ะคะเอเลนอร์ถามคุณน่าจะออกไปเที่ยวบ้างนะ เมืองนี้มีอะไรน่าสนใจตั้งเยอะแยะ ผมก็ไม่รู้สิอาเธอร์ถอนหายใจผมชินกับการอยู่คนเดียวแล้วมั้งหลังจากที่แมรี่เสียผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรรู้สึกเหมือนชีวิตมันว่างเปล่าฉันเข้าใจเอเลนอร์พูดการสูญเสียคนที่เรารักเป็นเรื่องยาก ฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ตอนที่ฉันหย่ากับสามีแต่มันก็ผ่านมานานแล้วนะอาเธอร์พูดผมไม่ควรจะจมอยู่กับอดีตไม่เป็นไรหรอกค่ะเอเลนอร์ปลอบ ทุกคนมีวิธีจัดการกับความเศร้าที่แตกต่างกันแต่คุณดูเข้มแข็งมากเลยนะอาเธอร์พูดคุณผ่านเรื่องร้ายๆมาแต่คุณก็ยังยิ้มได้ยังมองโลกในแง่ดีฉันก็แค่พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะเอเลนอร์ตอบชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมานั่งจมอยู่กับความทุกข์ฉันเชื่อว่าเราควรจะหาความสุขในทุกๆวันไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามอาเธอร์มองเอเลนอร์ด้วยความชื่นชมเขาประทับใจในทัศนคติของเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมองโลกในแง่ดีซึ่งแตกต่างจากเขาอย่างสิ้นเชิงเขาอยากจะเป็นเหมือนเธออยากจะหลุดพ้นจากความเศร้าและความเหงาที่คอยรั้งเขาไว้ผมอยากเป็นเหมือนคุณเขาพูดอยากจะมองโลกในแง่ดีอยากจะมีความสุขคุณก็เป็นได้ค่ะเอเลนอร์พูดแค่คุณต้องเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆลองทำอะไรที่ไม่เคยทำคุณอาจจะแปลกใจกับตัวเองก็ได้อย่างเช่นอะไรอาเธอร์ถามอย่างเช่น เอเลนอร์คิดอยู่ครู่หนึ่ง ลองเต้นรำดูไหมคะ เต้นรำ อาเธอร์ทวนคำ ผมเต้นรำไม่เป็นหรอก ครั้งสุดท้ายที่ผมเต้นรำก็คงจะสมัยงานเลี้ยงรุ่นมัธยม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันสอนคุณได้ เอเลนอร์พูด ที่นี่มีงานเต้นรำทุกวันเสาร์ฉันไปประจำคุณอยากลองไปด้วยกันไหมคะ อาเธอร์ลังเลเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเต้นรำอีก ยิ่งในวัยนี้แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่เปล่งประกายของเอเลนอร์เขาก็ปฏิเสธไม่ลง ตกลง เขาตอบ ผมจะลองดู เอเลนอร์ยิ้มกว้าง เยี่ยมเลยค่ะฉันรับรองว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆ ทั้งสองใช้เวลาช่วงบ่ายด้วยกันดื่มชาทานสโคน และพูดคุยกันอย่างออกรสอาเธอร์รู้สึกผ่อนคลายยอ และมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาลืมความกังวลและความเหงาไปจนหมดสิ้นมีเพียงความอบอุ่น และความสุขที่เอเลนอร์มอบให้เมื่อถึงเวลาต้องจากกันอาเธอร์รู้สึกเสียดาย เขาไม่อยากให้ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้จบลง ขอบคุณสำหรับวันนี้นะเอเลนอร์ เขาพูด ผมมีความสุขมาก ฉันก็เหมือนกันค่ะ เอเลนอร์ตอบ แล้วเจอกันวันเสาร์นะคะ ครับแล้วเจอกัน อาเธอร์พูดเขามองตามเอเลนอร์จนเธอเดินลับตาไปแล้ว จึงเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมความรู้สึกเบาสบายความรู้สึกมีความหวังความรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วันเสาร์มาถึงอย่างรวดเร็วอาเธอร์รู้สึกประหม่าและตื่นเต้นเขาไม่เคยไปงานเต้นรำมาหลายสิบปีแล้ว เขากังวลว่าตัวเองจะลืมวิธีเต้นและกลัวว่าจะดูตลกต่อหน้าคนอื่นๆ แต่เขาก็ไม่อยากทำให้เอเลนอร์ผิดหวังเขาจึงตัดสินใจที่จะลองดูเขาแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตและกางเกงสแล็กที่ดีที่สุดหวีผมเรียบร้อยและฉีกโคโลเล็กน้อย เมื่อมองตัวเองในกระจกเขาก็แทบจำตัวเองไม่ได้ เขาดูดีกว่าที่คิดดูมีความมั่นใจมากขึ้นอาเธอร์ไปถึงสถานที่จัดงานเต้นรำก่อนเวลาเล็กน้อยเขาเห็นเอเลนอร์ยืนรออยู่ตรงทางเข้าเธอดูสวยมากในชุดเดรสสีฟ้าผมของเธอถูกเกล้าขึ้นอย่างประณีตเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามเมื่อเห็นอาเธอร์เอเลนอร์ก็ยิ้มกว้างคุณมาแล้วเธอบอกฉันดีใจจังเลยผมก็เหมือนกันอาเธอร์ตอบเขายื่นดอกกุหลาบสีแดงให้เธอสำหรับคุณ ขอบคุณค่ะเอเลนอร์รับดอกไม้มาดมสวยจังเลยคุณนี่โรแมนติกเหมือนกันนะคะผมก็แค่อาเธอร์อึกอักอยากทำอะไรพิเศษให้คุณฉันชอบมากเลยค่ะเอเลนอร์พูดเธอยื่นแขนให้เขาเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะทั้งสองเดินเข้าไปในงานห้องโถงถูกตกแต่งอย่างสวยงามไฟสลัวดนตรีจังหวะสนุกสนานบรรเลงคลอผู้คนมากมายกำลังเต้นรำอย่างสนุกสนานอาเธอร์รู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของเอเลนอร์ความกังวลก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมไหมคะเอเลนอร์ถามครับอาเธอร์ตอบแต่ผมเตือนคุณก่อนนะว่าผมอาจจะเหยียบเท้าคุณไม่เป็นไรค่ะเอเลนอร์หัวเราะฉันไม่ถือเอเลนอร์สอนอาเธอร์เต้นรำแบบง่ายๆทีละขั้นตอนเธอนับจังหวะจับมือเขาและนำเขาเคลื่อนไหวไปตามเสียงเพลงตอนแรกอาเธอร์รู้สึกเก้ๆกังๆแต่เขาก็ค่อยๆผ่อนคลายลง และเริ่มสนุกกับการเต้นเขามองเอเลนอร์และคิดว่าเธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในห้อง เขารู้สึกขอบคุณที่เธอเข้ามาในชีวิตของเขาและทำให้เขากลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณเต้นเก่งกว่าที่คิดนะคะ เอเลนอร์พูด ขอบคุณ อาเธอร์ยิ้ม คุณเป็นครูที่ดี ทั้งสองเต้นรำด้วยกันหลายเพลงจนกระทั่งเพลงช้าเริ่มบรรเลง ขอผมเต้นรำกับคุณได้ไหม อาเธอร์ถาม ยินดีค่ะ เอเลนอร์ตอบอาเธอร์โอบเอวเอเลอร์ส่วนเธอก็วางมือบนไหล่ของเขาทั้งสองเต้นรำอย่างช้าๆแนบชิด รู้สึกถึงความอบอุ่นของกันและกัน อาเธอร์รู้สึกเหมือนหัวใจกำลังเต้นแรงเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานแล้ว เขารู้สึกตกหลุมรัก เอเลนอร์ เขาพูด ผมมีเรื่องจะบอกคุณ อะไรเหรอคะ เอเลนอร์ถาม ผมคิดว่าผมรักคุณ อาเธอร์พูดเอเลนอร์ชะงักเธอมองอาเธอร์ด้วยความประหลาดใจ ฉันก็รักคุณค่ะ เธอบอก อาเธอร์ ทั้งงอสองโอบกอดกันแน่นจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางเสียงเพลง และแสงไฟพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคู่รักหนุ่มสาวอีกครั้งลืมอายุลืมอดีต มีเพียงความรักและความสุขที่เติมเต็มหัวใจค่ำคืนนั้น อาเธอร์และเอเลนอร์เดินกลับบ้านด้วยกันมือของพวกเขาประสานกันแน่นหัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันพวกเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและเสียงหัวเราะอาเธอร์รู้สึกขอบคุณเอเลนอร์ที่เข้ามาในชีวิตของเขาเธอทำให้เขากลับมามีความสุขอีกครั้งและทำให้เขารู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข และความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแม้ในวัยชราพวกเขายังคงพบเจอกันที่สปา โดยคอนิเซเรนที่ใช้เวลาว่างด้วยกันไปเดินเล่นริมเทลทานน้ำชาเต้นรำและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอาเธอร์รู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใบใหม่โลกที่สดใสมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความรักเขาไม่รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวอีกต่อไปเขามีเอเลนอร์ผู้หญิงที่เขารัก และรักเขาผู้หญิงที่ทำให้เขากลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาแม้ว่าสังคมอาจมีภาพจำและความคาดหวังบางอย่างต่อผู้สูงวัยแต่อาเธอร์ก็ไม่ได้สนใจอีกต่อไปเขากล้าที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์กับเอเลนอร์อย่างภาคภูมิเดินจูงมือเธอไปตามท้องถนนโดยไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างคนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างเขาอาเธอร์พูดกับเอเลนอร์ผมไม่สนผมรู้แค่ว่าผมรักคุณและผมมีความสุขฉันก็เหมือนกันค่ะเอเลนอร์ตอบฉันไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง ฉันรู้แค่ว่าฉันรักคุณและฉันก็มีความสุขมากความแตกต่างระหว่างวัยนิสัย และกิจวัตรประจำวันไม่ได้เป็นอุปสรรค พวกเขากลับเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน อาเธอร์เริ่มหัดฟังเพลงสมัยใหม่ที่เอเลนอร์ชอบแม้ว่าเขาจะยังชอบเพลงคลาสสิกมากกว่าก็ตาม ส่วนเอเลนอร์ก็เริ่มอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ที่อาเธอร์แนะนำแม้ว่าเธอจะชอบอ่านนิยายรักมากกว่าก็ตาม พวกเขามักจะถกเถียงกันเรื่องรสนิยมที่แตกต่าง แต่ก็จบลงด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของกันและกันและพบว่าความแตกต่างนั้นกลับทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขามีสีสันและน่าสนใจยิ่งขึ้นคุณรู้ไหม อาเธอร์พูดวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินบนชายหาดผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีความสุขได้ขนาดนี้ในวัยนี้ฉันก็เหมือนกันค่ะเอเลนอร์ตอบฉันคิดว่าฉันคงต้องอยู่คนเดียวไปจนตายแล้ว แต่เราก็หากันจนเจอ อาเธอร์พูด และผมนี่แหละ คือคนที่โชคดีที่สุดในโลก คุณพูดถูก เอเลนอร์ยิ้ม เราสองคนโชคดีมากที่ได้พบกัน ทั้งสองกุมมือกันแน่นมองดูพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าทิ้งไว้เพียงแสงสีส้มอมชมพูแต่งแต้มท้องฟ้า และผืนน้ำบรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น พวกเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจและการผจญภัย แม้ในวัยชราพวกเขาก็ยังสามารถมีความสุข และใช้ชีวิตยังมีความหมายตราบใด ที่พวกเขายังมีกันและกันความรักของอาเธอร์และเอเลนอร์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักไม่มีพรมแดนไม่ว่าจะเป็นอายุฐานะหรือความคิดความรักคือสิ่งที่สวยงาม และสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลาไม่เว้นแม้แต่ในสปาเล็กๆ ริมชายฝั่งคอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอนหนูวอแหวนออ่างลอลิงลอลิงทันทคาต หลายปีผ่านไปอาเธอร์และเอเลนอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองเล็กๆ ริมชายฝั่งคอร์นวอลพวกเขากลายเป็นคู่รักที่เป็นที่รู้จักและชื่นชมของคนในชุมชนหลายคนอิจฉาในความรักและความอบอุ่นของทั้งสองแม้กาลเวลาจะล่วงเลยริ้วรอยจะปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ความรักของพวกเขากลับยิ่งทวีความมั่นคง พวกเขายังคงไปที่สปา The Corniche Serenity เป็นประจำแต่ไม่ใช่เพียงเพื่อแช่น้ำร้อนเท่านั้น แต่เพื่อรำลึกถึงความหลังสถานที่ที่พวกเขาได้พบกันครั้งแรกสถานที่ที่จุดประกายความรักของพวกเขาฟิโอนายังคงทำงานอยู่ที่สปานั้นเธอกลายเป็นเพื่อนสนิทของทั้งอาเธอร์และเอเลนอร์และมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนทั้งสองคนที่บ้านอยู่เสมอเธอยังคงชอบจับคู่แต่ก็รู้ดีว่าคงไม่มีคู่ไหนที่จะเหมาะสมกันไปกว่าอาเธอร์และเอเลนอร์อีกแล้วฉันภูมิใจในตัวพวกคุณทั้งสองคนจริงๆฟิโอนาพูด ขณะที่พวกเขานั่งจิบชาด้วยกันในสวนหลังบ้านของอาเธอร์ฉันรู้ว่าพวกคุณเกิดมาเพื่อกันและกันตั้งแต่วันแรกที่ฉันเห็นพวกคุณคุยกันที่สปาขอบคุณนะฟิโอนาอาเธอร์พูดถ้าไม่ใช่เพราะคุณผมกับเอเลนอร์อาจจะไม่ได้รู้จักกันก็ได้อย่าพูดแบบนั้นสิคะฟิโอนาหัวเราะยังไงพวกคุณก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีมันเป็นพรหมลิขิตคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตด้วยเหรอเอเลนอร์ถามอ แน่นอนสิฟิโอนาตอบฉันเชื่อว่าทุกคนมีคู่แท้ และสักวันหนึ่งพวกเขาก็จะได้พบกันไม่ว่าจะช้าหรือเร็วฉันเห็นด้วยนะอาเธอร์พูด เขามองไปที่เอเลนอร์ผมรู้สึกเหมือนได้เจอคู่แท้ของผมแล้วฉันก็เหมือนกันค่ะเอเลนอร์ยิ้มฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอคุณทั้งสองจับมือกันแน่น ส่งผ่านความรักและความห่วงใยให้แก่กัน พวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกัน และพวกเขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากกันไปอย่างแน่นอนวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และเอเลนอร์กำลังเดินเล่นริมชายหาดพวกเขาพบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งมองออกไปที่ทะเลหญิงชราคนนั้นดูเศร้าและโดดเดี่ยวอาเธอร์และเอเลนอร์จึงเดินเข้าไปหาสวัสดีค่ะเอเลนอร์พูดคุณยายสบายดีไหมคะหญิงชราหันมามองทั้งสองสวัสดีจ้าเธอตอบยายสบายดีแค่มานั่งพักสักหน่อย คุณยายมาคนเดียวเหรอคะอาเธอร์ถามจ้าหญิงชราตอบสามีของยายเพิ่งเสียยายก็เลยรู้สึกเหงาๆฉันเสียใจด้วยนะคะเอเลนอร์พูดการสูญเสียคนที่เรารักเป็นเรื่องยากใช่จ้าหญิงชราถอนหายใจยายไม่รู้จะทำยังไงต่อไปยายรู้สึกเหมือนชีวิตมันว่างเปล่าอาเธอร์และเอเลนอร์มองหน้ากันพวกเขารู้สึกเห็นใจหญิงชราคนนั้นพวกเขาเคยผ่านความรู้สึกแบบนั้นมาก่อน คุณยายอยากมานั่งคุยกับพวกเราไหมคะ อาเธอร์ถาม เราจะได้เป็นเพื่อนคุยให้คุณยาย ขอบใจจ้า หญิงชรายิ้ม ยายก็อยากมีเพื่อนคุยเหมือนกัน ทั้งสามคนนั่งคุยกันอยู่บนม้านั่งหญิงชราเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้อาเธอร์และเอเลนอร์ฟังเกี่ยวกับความรักของเธอกับสามีความสุขที่พวกเขาเคยมีร่วมกันและความเศร้าที่เธอต้องเผชิญเมื่อเขาจากไปอาเธอร์และเอเลนอร์รับฟังอย่างตั้งใจ และแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาเองพวกเขาเล่าให้หญิงชราฟังว่าพวกเขาพบกันได้อย่างไรและพวกเขาสามารถเอาชนะความเหงาและความเศร้าได้อย่างไรยายดีใจที่ได้รู้จักพวกเธอนะหญิงชราพูดยายรู้สึกดีขึ้นมากที่ได้คุยกับพวกเธอเราก็เหมือนกันค่ะเอเลนอร์ตอบคุณยายไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะยังมีคนที่แคร์คุณยายอยู่ใช่จ้าอาเธอร์เสริมและถ้าคุณยายอยากได้เพื่อนคุย คุณยายก็มาหาเราได้เสมอนะขอบใจจ้าหญิงชรายิ้มทั้งน้ำตายายจะจำคำพูดของพวกเธอไว้ หลังจากวันนั้นหญิงชราคนนั้นก็กลายเป็นเพื่อนกับอาเธอร์และเอเลนอร์ เธอมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเขาทั้งสองคนที่บ้านและพวกเขาก็มักจะชวนเธอไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นเดินเล่นริมทะเลทานน้ำชาหรือเล่นเกมกระดานหญิงชราคนนั้นรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เป็นเพื่อนกับอาเธอร์และเอเลนอร์ เธอรู้สึกเหมือนได้มีครอบครัวใหม่อีกครั้งขอบคุณพวกเธอมากนักหญิงชราพูดกับอาเธอร์และเอเลนอร์ที่ทำให้ยายรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งยายไม่รู้จะขอบคุณพวกเธอยังไงหมดไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะเอเลนอร์ตอบเราต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณยายที่ให้โอกาสเราได้เป็นเพื่อนกับคุณยายใช่จ้าอาเธอร์เสริมเรามีความสุขมากที่ได้รู้จักคุณยายทั้งสามคนโอบกอดกันพวกเขารู้สึกขอบคุณ สำหรับมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขามิตรภาพที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ในชีวิตของพวกเขาหลายปีผ่านไปอาเธอร์และเอเลนอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความรักและความสุขพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขและความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้ในวัยชราพวกเขาก็ยังสามารถค้นพบความสุขความหมายของชีวิต และการผจญภัยครั้งใหม่ตราบใดที่พวกเขายังมีกันและกันพวกเขายังคงเดินจูงมือกันไปตามชายหาดในเมืองเล็กๆริมชายฝั่งคอร์นวอลพร้อมกับหญิงชราและเพื่อนใหม่อีกหลายคนที่พวกเขาได้พบเจอระหว่างทางพวกเขากลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและสร้างความสุขให้แก่กันและกันเรื่องราวความรักของอาเธอร์และเอเลนอร์กลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานกันในเมืองเล็กๆแห่งนั้นเป็นเครื่องเตือนใจผู้คนว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีขอบเขตไม่ว่าจะเป็นอายุเพศ หรือฐานะความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้และที่สำคัญที่สุดความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้แต่ในสปาเล็กๆริมชายฝั่งคอร์นวอล